ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ มาระโกบทที่สิบหกข้อสิบห้า พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่า พวกท่านจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบแปด สิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์และประทานภารกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา สดุดีหกสิบเจ็ดข้อที่สอง เพื่อพระมรรคาของพระองค์จะเป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลก การช่วยกู้ของพระองค์จะเป็นที่ทราบท่ามกลางประชาชาติทั้งสิ้น
ขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันพระวจนะเกี่ยวข้องกับในเรื่องที่บอกว่าจงประกาศเรื่องข่าวดีข่าวประเสริฐนะคะ ในพระวจนะคำของพระเจ้ามัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบเก้า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปแล้วก็นำชนชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เรามีข่าวดีทุกวันข่าวประเสริฐก็คือข่าวพระเยซูคริสต์ได้ทรงเสด็จมา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าพระเยซูกำลังจะมานะคะ แต่มาแล้ว พระองค์ได้มาก่อนแล้วในครั้งหนึ่ง พระคัมภีร์พูดเกี่ยวข้องกับการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์อีกด้วย แต่พระองค์ได้เสด็จมาแล้ว และได้กลับไปที่สวรรค์ และหลายคนยังไม่เคยรู้เลยว่าพระเยซูเป็นใคร เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องประกาศ จำเป็นจะต้องเป่าประกาศ ข่าวประเสริฐ ข่าวเรื่องพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาแล้ว ในขณะที่เราได้รู้จักกับพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม ไม่ว่าจะเป็นมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น เราก็พบว่าพวกเขาทุกคนก็เล่าเรื่องนี้ มันคือเรื่องของพระเยซูคริสต์ ต้นกำเนิดของพระองค์ ต้นกำเนิดของพระองค์ ชีวิตของพระองค์อยู่บนโลกนี้ แล้วก็พูดถึงความตายของพระองค์ และการเป็นขึ้นมาจากความตาย และการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระองค์ พระคัมภีร์ในพระกิตติคุณมัทธิวมีเนื้อหาหลักก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูทรงเป็นกษัตริย์นะฝ่ายวิญญาณ หรือกษัตริย์แห่งอิสราเอล เมื่อเรามาดูมาระโกนะคะ พระกิตติคุณมาระโกก็ไปไกลกว่านั้นอีกนิดหน่อย ด้วยการแสดงให้เรารู้ว่า พระเยซูคือพระคริสต์คือผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมและแต่งตั้งมาเพื่อที่จะตายไถ่บาปมนุษย์นั่นแหละนะคะ พระกิตติคุณลูกาก็บอกเราว่าพระองค์คือคำตอบของพระเจ้า พระองค์เป็นผู้ที่จะแสดงถึงความรักความห่วงใยของพระเจ้าต่อโลกใบนี้ และพระองค์นั่นแหละเป็นคำตอบของชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ ใครก็แล้วแต่ที่เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ เขาก็จะได้คืนดีกับพระเจ้า จะได้ไปสวรรค์ จะรอดจากบึงไฟนรก จะรอดจากอำนาจภูตผีปีศาจ รอดพ้นจากอิทธิพลแห่งความมืด ความบาป ความชั่ว ทุกคำสาปแช่ง เพราะฉะนั้นหนังสือลูกาก็จะมีรายละเอียดที่บอกให้เราทราบว่าพระเยซูเป็นคำตอบของพระเจ้า พระองค์เป็นผู้เดียว เป็นทางเดียวที่จะช่วยให้มนุษย์ไปหาพระเจ้าหรือคืนดีกับพระเจ้าได้ และเรามาดูพระกิตติคุณยอห์นก็จะมองว่าพระองค์เป็นพระวาทะ และบอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่ปฐมกาลขององค์พระผู้สร้างทุกสิ่ง และดำรงอยู่ก่อนปฐมกาล นั่นก็คือเรื่องราวของพระวาทะ ที่กลายมาเป็นเนื้อหนัง และอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเราก็คือพระเยซูคริสต์ และพระองค์นั่นแหละเป็นพระผู้สร้าง กำลังพูดถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง แล้วก็กลายมาเป็นเนื้อหนัง กลายมาเป็นมนุษย์ มาอาศัยอยู่ท่ามกลางเรา นี่คือการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ นี่คือข่าวประเสริฐสำหรับโลกใบนี้ นะพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ด้วยตามองเห็นก็คือแบบเนื้อหนัง ก็คือมาเป็นมนุษย์ อาศัยอยู่ท่ามกลางเรา มาเกิดแล้ว แล้วก็มาอยู่บนโลกของเราแล้ว ก็คือพระเยซูคริสต์ ถ้าเห็นพระเยซูคริสต์ ก็คือเห็นพระเจ้า ถ้าเราเห็นพระเจ้าก็คือเราต้องมีพระเยซูคริสต์ พระองค์มาตายไถ่บาปมนุษย์ พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า มารับบาป มารับกรรมรับเวร รับคำสาป มาทำพระราชกิจของพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ พระองค์รอยเฆี่ยนรอยแผลของพระองค์สิ่งที่พระองค์ทุกข์ทรมานนั่นน่ะ ทำให้เราหายดี เจ็บใจปวดกาย เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ทุกโรคไม่ใช่เฉพาะโรคบางโรค ขอให้เราไปที่กางเขนนั้น เราไปที่การตายของพระเยซูคริสต์ นะคะ พระโลหิตของพระเจ้า พระกายของพระองค์แตกหัก เพื่อมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักกับพระเยซูคริสต์จึงเป็นเรื่องที่สุดยอดของชีวิต การที่เรา ได้รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว เพราะฉะนั้นการที่พระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ เมื่อเราศึกษาเมื่อเราอ่านพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม เราก็จะมีรายละเอียดเราก็จะเห็นข้อสรุปว่าพระเยซูคริสต์เป็นใคร มาทำอะไร มาเพื่อใคร และพระองค์ก็ให้เราทราบว่าเราต้องการที่จะรับข่าวประเสริฐ แล้วก็นำข่าวประเสริฐที่เราทราบที่เรารู้นี่แหละไปพูดว่าพระเยซูมาทำอะไรในโลกนี้ มาตายไถ่บาป และการตายของพระองค์ก็เป็นขึ้นมาด้วยไม่ได้ตายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตายแล้วตายเลย ตายแล้วก็เป็นขึ้นมาจากความตาย เราก็ไม่ได้ตายอีก แล้วก็พระเยซูก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งเป็น นะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปเป่าประกาศ นี่คือสิ่งที่เราจะออกไปประกาศเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ เราจะไม่ได้ไปประกาศเรื่องราวของเรานะคะ เราจะไปเป่าประกาศเรื่องราวของพระเยซู ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็ขอให้ทราบดีนะคะ บางอย่างเราอาจจะมีประสบการณ์เป็นพยานร่วม แต่เรื่องราวที่เราจะให้เนื้อหาสาระกับผู้คนก็คือ เรื่องชีวประวัติของพระเยซูว่าพระองค์ท่านเสด็จเข้ามาเพื่อตายไถ่บาปมนุษย์จริงๆ และพระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ เป็นขึ้นมาจากความตาย แล้วก็ไม่ได้ตายอีก แล้วก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งเป็น มนุษย์เราอาจจะได้ยินข่าวว่าตายแล้วฟื้น แต่ถามว่าตายอีกไหม ตาย นะคะ ในมัทธิวบทที่ไม่ใช่กิจการบทที่หนึ่งข้อที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดก็จะพูดเรื่องนี้นะว่าพระเยซู ลอยไปต่อหน้าต่อตาสาวกหรือผู้คนมากมายมากกว่าห้าร้อยกว่าชีวิตที่เห็นพระเยซูลอยขึ้นสู่สวรรค์ เพราะฉะนั้นข่าวดีจริงๆ ถ้าใครพบพระเยซู ถ้าใครเปิดใจต่อพระเยซู เราได้เป็นบุตรของพระเจ้า และเรานี่แหละจะไปพูดข่าวดี เป่าประกาศข่าวดี ว่าเราพบพระเจ้าแล้ว และพระเจ้าองค์นี้ช่วยเราจริงๆ อย่าลืมนะคะ ทุกคนจะต้องจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้น อย่าลืมเป่าประกาศข่าวประเสริฐให้กับผู้คนมากมาย เพื่อเขาจะได้กลับบ้าน แล้วก็ได้ไปอยู่สวรรค์ ทุกคนจะต้องจากโลกนี้ จริงอยู่ที่ว่าพระเยซูจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่พระเจ้าแจ้งเราก็คือ ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ก่อนที่พระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง ยอห์นและก็อัครทูตในคริสตจักรยุคแรก ได้เล่าเรื่องราวของพระบุตรของพระเจ้าได้ไปสู่สวรรค์แล้ว ตอนนี้เราต้องบอกเรื่องราวเหล่านี้ต่อผู้คนมากมายในยุคของเรา ในบ้านเมืองของเรา ในญาติพี่น้องของเรา ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า ไม่ใช่ศาสนาฝรั่ง ไม่ใช่ศาสนาชาวยิว แต่เป็นของคนทั้งโลก เพราะว่าพระองค์มาในโลกนี้มาเป็นกายเนื้อหนัง อาศัยอยู่ท่ามกลางมนุษย์ เป็นรูปร่างหน้าตาก็คือพระเยซูคริสต์มาในคาบของมนุษย์ แต่พระองค์เป็นพระเจ้า เป็นเจ้าของโลก จึงมาตายไถ่โลก <laughs> จึงมาตายไถ่มนุษย์ได้ จึงมาซื้อโลกใบนี้คืนด้วยชีวิต มารซาตานก็โกหกผู้คนมากมาย ให้กราบไหว้ให้นมัสการมันนะ มารซาตานสร้างสตอรี่เรื่องราวของพวกมัน โกหกหลอกลวงให้คนเนี่ยนับถือเคารพมันแย่งการนมัสการจากพระเจ้า ทั้งๆที่มันไม่ใช่พระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจึงพูด หรือว่าเป่าประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐที่แท้จริงพระเจ้าเที่ยงแท้ คือพระเยซูคริสต์ นอกนั้นไม่รับประกันคุณภาพ ผีมีวิธีสร้างเรื่องราวให้คนเนี่ยนะมีความกลัว เห็นอะไรก็ก็ไหว้หมด เห็นอะไรก็ทึกทักเอาเป็นพระเป็นเจ้าหมด วันนี้นะคะ ข่าวดี พระเยซูเท่านั้นเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ขอให้เราที่จะไปบอกแล้วก็ประกาศ เรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ เราต้องไม่กลัว ที่จะเป่าประกาศความรักอมตะของพระองค์ต่อมนุษยชาติ ในขณะที่เรา มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เราจะต้องทำพระราชกิจของพระเจ้า รับใช้พระเจ้า โดยการที่เราบอกข่าวดี บอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า ผู้ทรงเสด็จมาในโลกนี้ด้วยกายเนื้อหนัง และมาตายไถ่บาปเรา และพระองค์ได้ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งเป็น และพระองค์จะกลับมาอีก เพราะฉะนั้นก่อนที่พระเยซูจะกลับมา เราต้องเร่งประกาศ เราต้องเป่าประกาศ ทั้งมีโอกาสและไม่มีโอกาส ช่วยในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐ อย่าลืมนะคะ บางคนนะคะ เราสนใจมารซาตานมันให้เราสนใจแต่ปัญหาของเรา เราเลยไม่มีเวลาที่จะประกาศข่าวดี เรามีเวลาแต่ประกาศข่าวร้าย <laughs> คนมากมายในสื่อก็ประกาศแต่ข่าวร้ายแต่ละวี่แต่ละวัน วันนี้ถ้าเราต้องการโลกใบนี้เปลี่ยนแปลง เราต้องช่วยกันประกาศข่าวดี คนจะได้รับการปลดปล่อย คนจะได้รับการเยียวยารักษาบาดแผลในหัวใจได้ที่พึ่งได้ที่ลี้ภัยได้กำบังที่เข้มแข็ง ได้ความปลอดภัยได้เขาเรียกว่าชีวิตนิรันดร์สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านะคะ ข่าวดีจริงๆ ข่าวประเสริฐจริงๆ ก็คือข่าวเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีชีวิตที่พบกับพระเจ้า มีชีวิตที่อยู่ในพระสิริของพระเจ้า การทรงสถิตของพระเจ้า ขอให้เรารักษาความเชื่อของเรา ไม่สามารถที่จะไปหาที่ไหนอีก มีทางเดียวเท่านั้นก็คือพระเยซูคริสต์ เรารักษาความเชื่อ อย่าไปลดตัวเองต่ำจนเป็นลูกช้างลูกม้าลูกหมาลูกแมวนะคะ เราต้องเป็นลูกพระเจ้าเท่านั้น เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามา สร้างโลกให้เราอยู่ และไม่เพียงเท่านั้นเมื่อมนุษย์หลงหายหลงผิดหลงเจิน เมื่ออาดัมเอวาได้ฟังคำโกหกของมารซาตาน ไม่ฟังพระเจ้า ทำให้โลกนี้หายนะ ทำให้โลกนี้ตกอยู่ในมือมาร วันนี้พระเยซูได้เสด็จเข้ามา และพระองค์มาตายไถ่บาปมนุษย์ ใครก็แล้วแต่ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ เราก็จะเป็นบุตรของพระเจ้า เราได้คืนดีกับพระเจ้า เราก็จะมีสิทธิอำนาจเหนือมารที่โกหกอาดัมเอวา เราจะเป็นคนไล่ผีได้ เราจะขับผีได้ไม่กลัว เราจะอธิษฐานและพระเจ้าจะตอบเรา เพราะว่าพระเจ้ารักเรา พระเจ้าจะฟังเรา อย่าไปมีความเชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ฟัง และเราก็กลัวพระเจ้าจนเราไม่กล้ามาหาพระเจ้า นะคะ ไม่กล้าที่จะพูดกับพระเจ้า ไม่กล้าที่จะคุยกับพระเจ้า ไม่กล้าที่จะใช้ฤทธิเดช ใช้สิทธิอำนาจ เราเป็นลูกของพระเจ้า ใช้ไปเถอะ พระเจ้าไม่เคยที่จะหวง พระองค์ดีใจด้วยซ้ำที่เรากล้าพูดกับพระเจ้ากล้าอธิษฐานขอสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราก็ขอที่จะให้เรามีการเจิมในการที่จะใช้สิทธิอำนาจประกาศข่าวประเสริฐ จะบอกให้คนที่ชอบประกาศนะคะ สิ่งที่จะตามมาในชีวิตของท่านก็คือหมายสำคัญและการอัศจรรย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากตื่นเต้น ถ้าเราอยากมีประสบการณ์กับฤทธิเดช ถ้าเราอยากจะเห็นพระพร อยากเห็นการอัศจรรย์ เมื่อมีผู้ประกาศที่ไหน คนจะรอด คนจะรับการปลดปล่อย คนจะได้คืนดีกับพระเจ้า เรากำลังประกาศความรักอันมตะของพระองค์ต่อมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์คนบาปตาดำๆด้วยกัน ช่วยเขาเถอะ ยิ่งกว่าเราทำอะไรมากมายให้กับผู้คน การประกาศข่าวประเสริฐเป็นการนำคนเข้าสู่พระสิริของพระเจ้า เป็นการนำคนกลับคืนดีกับพระเจ้า เป็นคนกลับ เป็นคนนำคนมาพบความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องความรอดของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์เสด็จเข้ามาให้มนุษย์นะคะได้รับความรอดเมื่อคนคนคนนั้นนะคะเปิดใจ รับข่าวประเสริฐและเชื่อวางใจในพระเยซูเขาจะรอด พระองค์ได้มอบการคืนดีไว้กับพระองค์ พระคำของพระองค์อยู่ในหัวใจของเรา เราต้องเป่าประกาศออกไป เหมือนท่านเยเรมีนะคะ ท่านได้ยินข่าวประเสริฐ ท่านก็ได้ยินพระคำได้ยินข่าวประเสริฐ ได้ยินข่าวดี ท่านก็อดไม่ลนทนไม่ไหว ที่จะรับใช้พระองค์ที่จะประกาศพระคำของพระเจ้า ที่จะเผยพระวจนะ ที่จะทำงานแม้ว่าจะเจอความยากลำบาก ท่านก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ ท่านจะไม่ได้สนใจแต่ว่าชีวิตของท่านนะจะสุขสบายไหม แต่ท่านจะมีภาระใจในการที่จะประกาศ ที่จะไม่หลงลืมคนในโลกนี้ ไม่ให้เขาตกนรก ไม่ให้เขาตกเป็นเหยื่อ เป็นทาสของบาปของมารซาตาน เพราะฉะนั้นผู้ประกาศข่าวประเสริฐก็คือเรานี่แหละ เราเป็นลูกของพระเจ้า เยเรมีเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เป็นลูกของพระเจ้า เขาจึงรับผิดชอบข่าวประเสริฐ เขาจึงสนใจใส่ใจในการประกาศกับผู้คนใครก็แล้วแต่ที่เราคบหาสมาคมหรือเราพบกับเขา อย่าลืมในการประกาศข่าวดีให้กับเขา ถ้าเรารักเขา ถ้าเราห่วงใยเขา เราต้องประกาศข่าวประเสริฐ ให้ถ้อยคำของพระเจ้านะคะ ข่าวประเสริฐที่อยู่ในใจอยู่ในชีวิต เรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนไฟที่ลุกไหม้อยู่ในกระดูกของเรา อัดแน่นอยู่ในใจของเรา ถ้าเราไม่พูดเราอยู่ไม่สุข เพราะว่าความรักของพระเจ้าทำให้เราอยากจะพูด รักผู้คน อยากประกาศข่าวประเสริฐ อยากประกาศข่าวดี พระเจ้าจะดูแลเรานะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะมีอยู่มีกินไหม พระเจ้าจะเลี้ยงดูคนที่นะคะ รักในการทำงานของพระเจ้า ขนาดเราไม่ทำงานของพระเจ้า เราทำงานของเรา พระเจ้าก็ยังอวยพรเราเลย ยิ่งกว่านั้น เราทั้งทำงานของเราทั้งสนใจงานของพระเจ้าล่ะ พระเจ้าจะดูแลเราแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เราอยู่ในตำแหน่งนะคะ ที่พระเจ้าเรียกเราก็คือนะตำแหน่งในการประกาศข่าวประเสริฐ ทุกคนประกาศได้ไม่เกี่ยวข้องกับเรามีของประทานหรือไม่ ทุกคนมีปาก ทุกคนมีพระเยซู ทุกคนพูดได้ สื่อสารได้ ใช้ชีวิตของเราในยุคสุดท้ายนี้เพื่อจะบอกข่าวดีให้กับคนในโลกนี้ และเราก็จะรับพระพร อย่านิ่งเฉย อย่าเพิกเฉย เมื่อเรามีข่าวดี ไม่เพียงแต่เราจะไปนะประกาศแต่ข่าวร้าย คริสเตียนควรจะประกาศข่าวดี ควรจะพูดเรื่องพระเยซูให้เป็นชีวิตจิตใจ ให้เป็นนะคะชีวิตของเรา เพื่อคนจะถูกย้ายออกจากความมืดไปสู่ความสว่าง และเข้าสู่เสรีภาพอันเปี่ยมไปด้วยพระสิริ เอเมน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรชีวิตของเราที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐ ที่เราจะสนใจใส่ใจในการที่จะช่วยผู้คนให้พ้นจากนรกจากอำนาจของศัตรูก็คือมารซาตานอิทธิพลแห่งความมืด ถ้าเราใส่ใจสนใจเรื่องนี้ พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์จะอวยพรเรา พระองค์จะทำการอัศจรรย์ ข่าวดีจะมากขึ้น ข่าวความรักของพระเจ้า ชีวิตนิรันดร์ก็จะเกิดขึ้นมากมายให้กับผู้คน วันนี้ขอพระเจ้าให้เราที่จะกล้าหาญในการที่จะออกไปเป่าประกาศข่าวประเสริฐ ผู้คนมากมายจะได้กลับมาหาพระเจ้าคืนดีกับพระเจ้า เขาจะได้รับพระพร และเราก็จะเป็นโอ้พระองค์เจ้าค่ะ เครื่องมือของพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดา ขอพระเจ้าเจิมเราใช้เรา ขอพระเจ้าให้เราเกิดผลทุกฤดูกาล ทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสเราจะช่วยในการประกาศข่าวดีข่าวประเสริฐ เพื่อคนจะรอด เพื่อคนในยุคสุดท้ายจะได้เห็นความรักพระเมตตาของพระเจ้า เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
เอเมนค่ะ